หมอไทยเนี่ยเป็นหมอที่เก่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าความเก่งคือความใส่ใจเป็นโอกาสที่จะพัฒนาวงการศัลยกรรมความงามของไทยให้อยู่ในระดับแนวหน้าค่ะสวัสดีค่ะหมอมิวแพทย์หญิงวรารัตน์สิริกุตตาค่ะตอนนี้รับหน้าที่เป็น CEO ของโรงพยาบาลเมโกะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ สำหรับเราเป็นอะไรที่ท้าทายมากค่ะด้วยความที่เดิมเนี่ยเราเป็นหมอถ้าสมมุติเรานึกถึงวงดนตรีวงหนึ่งนะคะวงออเคสตราอย่างเงี้ยค่ะหมอเนี่ยก็จะเหมือนนักดนตรีที่เราอะเล่นเครื่องดนตรีเครื่องนึงจนชำนาญคราวนี้การที่เป็น CEO เนี่ยมันคือการที่มาเป็น conductor เราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นเครื่องดนตรีของตัวเองได้ดีที่สุดเพื่อให้เพลงออกมาเพราะแล้วก็ smooth ที่สุดเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของทักษะเรื่องของ skill ใหม่ๆในเรื่องของการบริหารในด้านการเงินการจัดการด้านอะไรต่างๆที่เราไม่เคยรู้ค่ะก็เราก็โชคดีค่ะเพราะว่าทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โซเมโกะรวมถึงพนักงานของเมโกะเดิมทุกคนก็คือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะจะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยเพราะว่าหมอไทยเนี่ยเป็นหมอที่เก่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าความเก่งคือความใส่ใจพยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการสิ่งที่คนไข้ต้องการมันคืออะไรเรามีลูกค้าต่างชาติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งในกลุ่มลูกค้าต่างชาติเนี่ยเขาเลือกระหว่างประเทศไทยกับประเทศเกาหลีซึ่งเรามองแล้วว่ามันเป็นโอกาสที่จะพัฒนาวงการศัลยกรรมความงามของไทยให้อยู่ในระดับแนวหน้าค่ะ